อืมใส่ประแจถ้าเด้งออกก็เข้ามาใหม่นะ เออนี่นะ ปลาหมอคางดำเยอะไหมเอาไปทำปลาร้าทำปลาแดดเดียว เดี๋ยวร้องเพลงตัวเองให้ฟังดีกว่าพี่สวัยอยากฟังเพลงมาเห็นไหม บอกแล้วถึงแม้จะถ่ายคลิปอันอื่นก็ยังอดร้องเพลงไม่ได้เห็นปะ ถ้าได้จับไมค์ไม่ได้นะ จากใจจำปีคนลุ่มน้ำชีน้ำตาร่วงหล่น กล้ำกลืนฝืนทน พอได้ฟังข่าวสาวเมือง ปากเซ เรื่องราวความรักสาวจำปาสักโดนพระเดี๋ยวจะเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวจะทำเขาเรียกว่าไงนะ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไฮไลท์ใช่ไหมเอาเพลงใหม่เพลงตัวเองน่ะกดไฮไลท์ก่อนหนึ่งสองสามเราจะร้องเพลงว่าจากจำปีนะตึ๊บ หนึ่งสองสาม จากใจจำปีคนลุ่มน้ำชีน้ำตาร่วงหล่น กล้ำกลืนฝืนทน พอได้ฟังข่าวสาวเมืองปากเซ เรื่องราวความรักสาวจำปาสักโดนพรักโดนเท เหลือใจ แท้เด้ หากอายพังเพ บ่เหลือเยื่อใย บ่ต้องข้ามโค้งมาข้ามน้ำชีจำปีรออยู่ ห้องใจไม่ปิดประตู ยังคอยอายอยู่พร้อมเป็นคู่ใจ จำปาไม่มองสาวจำอย่างเนาะอย่างเนาะไฮไลท์ย้อนหลังห้านาทีค่ะเอาเหรอสาวแตนเหมือนเจ้าของคลิปสวัสดีจ้าสาวแตนคนสวย ย้อนหลังหานาทียังไงก็อธิบายไม่เดี๋ยวพี่สีห้องไม่ <laughs> สีห้องเพลงไหม อะไรนะ ไฮไลท์ย้อนหลังห้านาทีค่ะย้อนหลังห้านาทีจังได ย้อนหลังห้านาทีหมายถึงเราร้องเพลงไปก่อนแล้วเรากดไฮไลท์ใช่ไหมสาวแตนพี่ก็ยังไม่เข้าใจทำไมเวลาพี่กดไฮไลท์นั้นมันย้อนคำพูดเราไปโน่นเนี่ย หมายถึงพอเรากดปุ๊บแล้วไงนะกดปุ๊บแล้วแล้วมันจะยังไงมันจะย้อนไปอีกใช่ไหม งั้นพี่ก็ต้องร้องก่อนแล้วพี่กดไฮไลท์ใช่ไหมพี่ร้องไปก่อนพี่กดไฮไลท์ใช่ไหม ใช่ไหม ร้องไปนิดนึงแล้วพี่กดไฮไลท์เลยเนาะ สวัสดีจ้าสาวแตนมาต่อยอันนี้อันนี้นะต้องขอบใจขอบคุณน้องสาวแตนคนสวยนะคะ ซึ่งก็ไปเจอกันแล้วนะถ้าได้ไปปีหน้าในปีนี้นะจะต้องไปเลี้ยงพาไปกินอาหารนะ ตอบแทนน้องน้องสาวแตนนะเพราะว่า อ่าปีที่แล้วไปแล้วน้องสาวแตนก็เลี้ยงอาหารกับพี่แมวใจดีมากนะเสียดายเจอกันแป๊บเดียวเองเนาะ เดี๋ยววันหลังจะไปตั้งแต่เช้าเลยไปนั่งพาไปล้าง พาไปไม่ใช่ล้าง พาไปร้องคาราโอเกะเดี๋ยวจะพาไปหาท่านสอเคนคำ <laughs> นะเออนะ ไปกินอาหารด้วยกันดีไหมสาวแตนนะเดี๋ยวใกล้วันเดี๋ยวจะทักไปนะแต่ว่าพี่อย่าไปทุกปีเพราะเป็นงานไหว้ครูต้องไปทุกปี อืมต้องไปทุกปี เธอคือดวงใจทักทายกันไป ย้อนหลังใช่ไหมเดี๋ยวพี่ร้องก่อนแล้วพี่กดเนาะเอาใหม่ร้องไปก่อนแล้วค่อยๆกดใหม่หนึ่งสองสามใหม่เนาะ นับก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้านาทีใช่ไหม ต้องเราร้องไปห้านาทีแล้วเราถึงจะกดเหรอสาวแต่มันก็จะย้อนตีกลับไปหาเราห้านาทีใช่ปะ อย่างนี้ปะ พี่ก็ไม่เข้าใจวันนั้น วันนั้นพี่ปุ๊บอกกันแหละพี่ปุ๊บอกว่า อ่ากดไฮไลท์เลยนกสวยๆงั้นร้องไปก่อน อ๋อโอเค พี่สวัยบอก อ่านอ่านคอมเมนต์พี่สวัยนิดนึง พี่สวัยว่าตอนนี้มีการมีภาระต้องทำสองอย่างหนึ่งกำลังตากผ้าสองกำลังจะตัดต้นหอม ใส่ไข่ อ๋อผัดไข่ใส่ไข่เหรอ อืมอืมอืม แบ่งหนึ่งถ้วยนะ พี่สวัยส่งมาให้หนึ่งถ้วย ก็ทักทายกันไปนะคะ โอเค เดี๋ยวจะร้องให้ฟัง <coughs> ร้องไปห้านาทีแล้วก็ก็กดไฮไลท์มันจะย้อนให้เนาะ จากใจจำปีคนลุ่มน้ำชีน้ำตาร่วงหล่น กล้ำกลืนฝืนทน พอได้ฟังข่าวสาวเมืองปากเซ เรื่องราวความรัก สาวจำปาสักโดนผลักโดนเท